สวัสดีครับชื่อบูมนะฮะยุทธภูมิแก้วเข้มนะครับส่วนข้างๆบูมนี่เลยน้องหมูทะนะฮะเพิ่งจะมีชื่อได้ไม่ถึง1อาทิตย์ คือวันนั้นบูมไปดื่มกับแต่ว่าเพื่อนบูมตามมาทีหลังบูมดื่มคนเดียวก่อนก็คือก่อนที่บูมจะภาพตัดนะบูมเห็นนางอยู่แล้วแหละว่านางมาขอตับต้มก็คือไม่ได้ให้กับมือเพราะก็ดูกลัวโดนหมางอมเอาวางกับพื้นก่อนดูพฤติกรรมของนางก่อนว่าจะยังไงแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้นางก็เนี่ยนางก็จะรักมากของนางรักมากก็คืออ่ะ เล่นๆกันจนบูมขาดสติพอบูมขาดสติเสร็จปุ๊บทีเนี้ยก็วันนั้นมันคือฝนตกตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 2ละแล้วบูมก็คือจะกลับบ้านแล้วคือภาพที่บูมพูดกับเพื่อนครั้งสุดท้ายคือมึง ถ้าเรากลับบ้านอ่ะหมานอนไหนเพราะร้านค้าตรงนั้นนะคะคือปิดหมดแล้วพอปิดหมดแล้วนี่คืองั้นเอาหมากลับบ้าน กลับบ้านไงกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน ตื่นมาอีกทีหนึ่งก็คือ
บูม
ใครเอาหมามาวะหมาอยู่ได้ยังไงอะด้วยความที่เป็นกลุ่มบูมอะฮะเพื่อนบูมก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นที่จะเธออย่าเอานะเธออย่าทำนะคือขอถ่ายคลิปไว้ก่อน
มึงทำอะไรเมื่อคืนเนี่ย อันนี้คืออะไร ฮะ ฮะ
มา
มึงไง
เอามาจากไหนอ่ะ
ร้านหมูกระทะอี โอ้โหน้อง
ตอนนั้นคือ 50% เลี้ยง อีก 50% ไม่เลี้ยงเพราะบูมไม่มีเวลาจริงๆบูมไม่มีเวลาบูมคือไม่มีประสบการณ์เรื่องหมาบูมเคยเลี้ยงปลาปลายังตายอะเธอปลาหางนกยูงอะตายอะเธอคิดเอาสิแต่ไอ้จังหวะที่บูมตัดสินใจเลี้ยงน้องคือบูมเอาปลอกคอไปใส่ให้เขาแล้วเขากระโดดจูบเลยบูมก็เลยรู้สึก ถ้าทำขนาดเนี้ยมึงกลับด้วยกันก็ได้ลูกปะกลับบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ วีรกรรมที่ทำให้บูมงงและบูมคิดว่าผีหลอกมันมีหลายครั้งมาก เช่นคือครั้งแรกเลยคือบูมลงมาคือพัดลมของบูมอะฮะเป็นตัวใหญ่มันต้องแบบกดแรงมากๆมันถึง จะปิดได้คือบูมเคยแอบมาดูนางตอนบูมให้นางอยู่ข้างล่างคนเดียวตัวเดียวอะฮะบูมแอบมาดูตอนกลางคืนบูมกลัวมากเลยบูมกลัวแบบอยู่ๆก็แบบว่าเหมือนมีผีสิงเคยดูหนังผีปะที่แบบมีผีแบบอยู่ข้างหลังนางแล้วเป็นคอยกำกับนางอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้วีรกรรมที่สองคือ มีช่างนะฮะมาทาสีที่บ้านบูมมาทาสีมาทำแบบ built-in เพราะว่าบ้านบูมยังตกแต่งไม่เสร็จ ช่างบอกว่าบูมก็เลยบอกโทรบอกช่างว่าเอ้ยก่อนจะออกจากบ้านบูมอะฮะคือก่อนจะออกจากบ้านบูมเนี่ยคือเทอาหารให้น้องก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อตอนนี้น้องไม่ได้อยู่กับผมแล้วครับอ้าวหลุดเหรอหรือว่ายังไงไม่ครับตั้งแต่ผมทาสีเสร็จตั้งแต่ผมเริ่มทาสีอะนางขึ้นไปชั้นสองมันเขาเปิดประตูห้องไปแล้วก็ปิดประตูห้องเองด้วยสงสัยเขาเหม็นสีครับ
สงสัยเขาเหม็นสีครับ
ช่างเขาบอกบูมอย่างนี้เลยบูมก็เลยงงว่าอะไรวะกระเทยคิดเยอะกลัวมากจริงๆ วีรกรรมที่บูมประทับใจใช่ไหมฮะเดี๋ยวบูมทำให้ดูเลยอะมานี่มา ลูกขา หนูรักเรารักกันไหมลูกรักกันต้องทำยังไงคะ รักกันต้องทำยังไง ถ้าบูมคิดว่าถ้าเขาพูดกับบูมได้นะเขาคงคิดว่าคง ขอบคุณที่มึงเมาวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ทำก็เลยเอาฉันกลับมาบ้านวันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ารู้สึกพฤติกรรมที่เขาทำก็คือเขาบ่งบอกได้เลยว่าเขาแบบว่ารักเราอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเลียตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ช่องทางการติดตามของบูมนะฮะชื่อ Facebook เลยนะฮะคือยุทธภูมิแก้วเข้มนะฮะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ชื่อใน IG นะฮะเป็น BOOM นะฮะ underscore KAN นะฮะบูมกันนะฮะตอนนี้ก็แฟนคลับเขาเยอะมากไม่ใช่แฟนคลับบูมนะฮะที่ติดตามบูมเป็นแสนๆคือแฟนคลับหมูทะหมดเลยนะฮะ